ไหนๆก็จะต้องถือกระเป๋าผ้าถุงผ้าทั้งทีก็ให้มันมีสไตล์นิดนึงนะคะก็ให้มันมีความเป็นแบบFC
เฮ้ยเดี๋ยวไลฟ์ยัง ไลฟ์แล้วใช่ไหม
นะคะมีความเขาเรียกว่าเป็นการประกาศสักดานะ
สวัสดีคุณผู้ชมทางเพจ The Standard นะครับ
เราอยากเป็น FC นะคะของลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระเป๋าผ้าค่ะก็มีมาด้วยนะคะ 150บาทนอกเหนือจากเสื้อนักเตะแล้วนะคะสำหรับฤดูกาลนี้
ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าสนามราชมังคลากีฬาสถาน เป็นวันที่ 11 กรกฎาคม 1 วันก่อนการแข่งขัน The Match อย่างเป็นทางการนะครับ
มีของฤดูกาลอื่นๆด้วยแบบหลากหลายรูปแบบทีเดียวนะคะยังไงแล้วเนี่ยสามารถมาดูกันได้ค่ะและพิเศษมากไปกว่านั้นนะคะ
วันนี้เนี่ยจะเป็นการซ้อมใหญ่ของทั้งสองทีมทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่จะมาซ้อมกันที่ราชมังด้านหลัง ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะแบ่งเวลากันแมนยูซ้อมก่อนตามด้วยลิเวอร์พูล
สำหรับในรอบนี้นะคะในช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการมีสกรีนเสื้อนะคะให้ด้วยใครที่หลงรักหรือว่าชื่นชอบเป็น FC นะคะของนักเตะค่ะวันนี้ค่ะโปรโมชั่นสกรีนชื่อแล้วก็นักเตะบนเสื้อแข่งนะคะสำหรับรายการพรีเมียร์ลีกวันนี้ก็จะมีราคาสุดพิเศษด้วยนะคะถ้าเกิดว่าคุณ
แต่ก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศในสนามกันครับ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาดูกิจกรรมหน้างาน ซึ่งผมต้องบอกนะครับว่าตั้งแต่ที่ผมมารายงานบรรยากาศหน้าสนามราชมังตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี้ยสำหรับทีมชาติไทยหรือกิจกรรมต่างๆเนี้ย ไม่เคยเห็นเลยนะครับว่ามีบูธเยอะขนาดนี้มาก่อนวันนี้มีเยอะมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างครับ
ชื่นชอบนะคะนักเตะหมายเลข1 หมายเลข3 หมายเลข4หมายเลข6 หมายเลข9 อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อันนี้นะครับเป็น ร้านขายของอย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลนะครับ Official Merchandise
ค่าสกรีนนะคะอยู่ที่แค่เพียง 700 บาทเท่านั้นเองค่ะส่วนนักเตะนะคะที่คุณ love นะคะหมายเลข
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาขายและมีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างครับ
11เนาะคุณซาร่าหมายเลข 14 หมายเลข 20 23 26 อันเนี้ย
นี่ครับมีกิจกรรมแจกเสื้อพร้อมลายเซ็นด้วยนะครับ
ถ้าช่วงนี้จะสกรีนให้ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะคะและ
Nike
คุณอาโนค่ะเบอร์ 66 นะคะ
Men Home Stadium Jersey 2022-23 นะครับ
ราคา 1,300 เท่านั้นค่ะวันนี้นะมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะจะมีแขวนโชว์เลยถ้าเกิดว่าอยากจะได้ชื่อหรือว่าเบอร์ของนักเตะท่านไหนก็สามารถที่จะสั่งสกรีนได้หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะได้เป็นชื่อเราเองได้ไหม
แจก 1 ตัวมูลค่า 2,900บาทมี Merchandise ต่างๆซึ่งเรียกว่า เหมือนแทบจะยก Official Merchandise มาไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเดินพาเข้าไปดูข้างในนะครับ
ได้สิคะชื่อเราก็ได้หรือว่าเรามี lucky number ที่เราชื่นชอบนะคะสามารถสกรีนชื่อของคุณได้เราคิดตัวอักษรละแค่80
ก็มี
บาทเท่านั้นนะคะ
ทั้ง
ตัวเลขนะคะหมายเลขเนี่ยเราคิดแค่เพียง350
แก้วเหรียญ
บาทเท่านั้น
โอ้
คือคุ้มมากทุกคนหา แล้วก็ได้เสื้อนะที่เป็นเสื้อแบบเสื้อลายนักเตะเลยอะ limited edition จริงๆนะคะก็เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะที่จะจัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ให้นะคะ
European Cup Final โอ้เป็นเหรียญ แชมป์ ยุโรปแต่ละสมัยนะครับ พร้อมกับแก้ว ผ้าพันคอเสื้อ โอ้โหครบทุกอย่างที่สาวกหงแดงต้องการนะครับ
ยังไงตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ตรงนี้แล้วเดินเข้ามาด้านเกือบในสุดเลยด้านเกือบในสุดเลยนะคะจะมี Official Merchandise อยู่นะคะตรงนี้จะเป็นของที่ระลึกที่เป็นลิขสิทธิ์แท้จริงๆ
มีผ้าพันคอเป็นลายธงชาติไทย พร้อมกับเขียนว่าลิเวอร์พูลก็เป็นการแสดงสัญลักษณ์ที่ดีครับว่า เป็นแฟนบอลหงแดงจากประเทศไทยนะครับ นี่ก็มีเสื้อทั้ง
บอกได้เลยว่านอกเหนือจากการมีมูลค่าที่เราเห็นกันอยู่แล้วจริงๆแล้วมันมีมูลค่าทางจิตใจด้วยนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ย
คลาสสิก ปัจจุบัน ก็มีหมดเลยที่แฟนบอลต้องการก็มีขายในนี้หมดเลยนะครับ โอ้มีผ้าพันคอที่เป็นเจอร์เกนคล็อปพร้อมกับรูปลายเซ็นนะครับราคา
ถ้าเกิดว่าแบบโอ๊ยกลัวซื้อไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สามารถเข้าไปทางไลน์ได้นะคะใน
990 บาท
Line Official ที่เราให้
แล้วก็มี Official Merchandise ต่างๆนะครับที่มีธงชาติไทยแล้วก็เขียนว่าไทยแลนด์ติดอยู่ด้วย
add ไปตรงนี้เขาก็จะมี มาจำหน่ายในราคาสุดพิเศษเรื่อยๆตามโปรโมชั่นตามฤดูกาลนะคะคุณสามารถที่จะ
นี่ก็ เต็มไปหมดเลยครับ ตาลายครับถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลผมว่าน่า
เลือกรับที่ซูเปอร์สปอร์ตก็ได้หรือว่าจะเป็นการส่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะอำนวยความสะดวก
จะชื่นชอบเพราะว่ามี สินค้าครบทุกรูปแบบจริงๆ
ให้กับ
แล้วก็มี
สาวกทุกท่านเลยนะคะ
นั่นนะครับบริเวณนั้นก็คือการสกรีน
สาวกลิเวอร์พูล FC นะห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับกิจกรรมสุดพิเศษนี้เอาล่ะตอนนี้นะคะท่านใดที่ยังไม่ได้
เบอร์เสื้อชื่อนักเตะ ลงบนเสื้อเลยนะครับก็คือซื้อแล้วตรงนี้ก็ได้เลยเดี๋ยวเราพาไปดูที่อื่นกันต่อ
add ไลน์ Official เก็บเอาไว้นะคะสามารถ add ได้เลยจะมีน้องๆเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้านะคะสามารถมา
ผมเชื่อว่านี่จะเป็นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
add ไลน์เก็บเอาไว้ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์นะคะของที่ระลึกจากทางลิเวอร์พูลที่เป็น
นี่นะครับก็คือการกำลังสกรีน ชื่อฟิร์มิโน่นะครับเบอร์ 9ลง
ของลิขสิทธิ์แท้ลดราคาสุดพิเศษบางรอบเนี่ยมีลดเป็นแบบโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ละปีแต่ละเดือนกันไปก็ว่ากันไปนะคะจะได้ของลิขสิทธิ์แท้ในรูปแบบต่างๆมาเก็บเอาไว้ด้วยนะคะสามารถที่จะมา
ก็ครบเลยครับบรรยากาศที่ แฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะชื่นชอบนะครับ ก็คือถ้า วันนี้นอกจากมาดูซ้อมแล้วคุณสามารถซื้อ
add ไลน์ Official ได้นะคะเมื่อกี้ add ไลน์หรือยังคะ
Official Merchandise ต่างๆของสโมสร กลับไปฝากหรือเก็บเป็นที่ระลึกได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นๆกัน
add ไลน์ Official เก็บเอาไว้ได้นะคะเผื่อใครสนใจวันหลังอยากจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะ
นี่นะครับก็เป็นหนึ่งใน
เข้าไปในไลน์ได้เลยนะคะให้เจ้าหน้าที่ช่วยหาให้ได้โดยเฉพาะ
สโมสรที่มาแข่ง The Match นะครับ ลิเวอร์พูลและแมนยูตรงนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ฝั่งลิเวอร์พูล ฝั่งลิเวอร์พูลนะครับจะมีบูธที่เป็นทั้งสปอนเซอร์และ media partner ต่างๆนะครับถ้าเรามองไปทางด้านขวาเนี่ยจะมีตั้งแต่สยามกีฬา main stand และ ทางขอบสนามนะครับก็คือจะมีบูธกิจกรรมอยู่ในบริเวณนี้ถ้าใครเป็นแฟนเพจของ เพจเหล่านี้นะครับก็สามารถมาให้การสนับสนุนซื้อของ merchandise ได้นี่ก็จะเป็นสปอนเซอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยแอคซ่าซึ่งเป็นของทางฝั่งลิเวอร์พูล ยูโรเค้ก ทางฝั่ง AIS นะครับอันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ต่างๆของการจัดการแข่งขันก็จะมีเรียกได้ว่าค่อนข้างครบเลยทีเดียวที่เป็นกิจกรรมหลากหลายรูปแบบที่มีการแจกของค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เราไปดูนะครับว่า Air Asia วันนี้ทำอะไรกัน อันนี้ทำอะไรครับ
เอาฟันกัดไว้พี่ อันนี้คือเอาลูกบอลอยู่บน
โอ้ย
อีกลูกเดียวอีกลูกเดียวอีกลูกเดียว
อันนี้คือต้องวางลูกบอล ให้ได้กี่ลูก อันนี้กี่ลูกครับเนี่ยโอ้ย
อย่าเพิ่งท้อแท้พี่ อย่างนี้มีติดมีติด
เราไม่อยากถามเลยว่ากลัวรบกวนสมาธิครับ อันนี้ถ้าวางได้หมดได้อะไรครับ
ก็คือถ้าตอนนี้สูงสุด14ครับพี่
มาเล่นในลักษณะนี้ต้องได้กี่ลูกครับ
คือก็ต้องชนะขึ้นไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้สูงสุด14ครับ
ตอนนี้สูงสุด14
ใช่ครับถ้าพี่เขาทำได้15คือพี่เขาก็จะได้ตั๋วเครื่องบินครับถ้าไม่มีใครมาชนะพี่เขา
อ๋อโอเค เขาก็จะได้อ๋อเป็นสถิติขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่แต่ถ้าเกิดได้ไม่ถึงเราก็จะมีของรางวัลปลอบใจให้ครับพี่
โอเค อ๋อโอเคครับ ก็นี่นะครับสถิติตอนนี้อยู่ที่14ลูก
ใช่ครับ
อยู่ที่14ลูกแล้วก็ถ้ามีใครสามารถทำได้มากกว่าคุณจะได้ตั๋วเครื่องบินจากแอร์เอเชียครับนี่ก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่คนมาร่วมสนุกกันได้นะครับก่อนการแข่งขัน
ของพวกเราเลยค่ะนั่นก็คือลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ตอนนี้ยังมีเวลาในการร่วมกิจกรรมที่บูธทีวีมีของเราได้เรื่อยๆเลยแล้วก็เสื้อมีแจกนะคะ
นี่ก็เป็นบูธที่จะมีการขายอาหารนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือ ถ้วยป๊อปคอร์น
ไม่อั้นมีทุกไซส์จริงๆนะคะสามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้
ซึ่งทำมาในลักษณะของถ้วย The Match นะครับ
เดี๋ยวตอนนี้
ขออนุญาตหยิบมาดูหน่อยนะครับ
เราพักเสียงประชาสัมพันธ์ไว้สักครู่เพื่อให้สมาชิกในแก๊งในทีมในบูธของเราได้เล่นเกมลุ้นรางวัลกันต่อนะคะ
โอ้ อันนี้ก็คือ ด้านใน ใส่ไว้น้ำหนักไว้เฉยๆใช่ไหม อันนี้เขาใส่
แล้วก็กลับมาเจอกับช่วงการประชาสัมพันธ์ของ
เป็นน้ำหนักเฉยๆไม่ให้มันล้ม
EVV ได้ใหม่ในรอบหน้า
ก็คือ trophy ของ The Match นะครับ
รอบนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใครจะเป็นคนได้ไปไม่รู้วันที่12แต่วันนี้คุณเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับที่นี่ อันนี้ก็คือขายยังไงอะครับถ้าเป็น
ขายเป็นเซ็ตค่ะเซ็ตใหญ่ค่ะจะได้น้ำหนึ่งกระบอกหนึ่งแก้วค่ะ
ขายเป็นเซตใช่ไหมฮะ
แล้วก็ถ้วย trophy แล้วก็สามารถเลือกป๊อปคอร์นได้หนึ่งอย่าง
อ๋อก็คือขายเป็นเซต
ใช่ค่ะ
ได้อันนี้หนึ่งอันพร้อมกับป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำถูกไหมฮะอ๋อโอเคครับเซตนึงเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ 400 บาทค่ะ
400 บาทโอเคจะได้ถ้วยรางวัลกลับไปก่อนสโมสรอีก
ใช่
โชว์ถุงนะครับว่า
นี่ครับก็เป็นเซตที่สามารถซื้อเก็บเป็นที่ระลึกได้เพราะว่า The Match ก็คงมี100 ปีมีครั้งจริงๆกว่าจะเกิดขึ้นก็เก็บไว้เป็นของฝากแล้วก็เก็บไว้เป็นความทรงจำได้ครับขอบคุณมากครับ นี่ก็เป็นของที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเอกลักษณ์ที่สุดชิ้นหนึ่งที่มีขายในงานนะครับ เพราะว่าเป็น ลักษณะเดียวกับถ้วยของTHE MATCH Bangkok Century Cup เลยที่จะเป็นถ้วยป๊อปคอร์นตอนนี้ก็เริ่มมีคนทยอยเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับที่เป็นของ Advice เนี่ยผมมองเข้าไปเมื่อกี้ก็คือเห็นแล้วว่าเป็นที่รับบัตรซ้อมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยแม้ว่าบูธจะยังไม่เสร็จ แต่ว่ามันเป็นเก้าอี้ลักษณะเดียวกับเก้าอี้ที่อยู่แถวในสุดในสนามนะครับ เป็นเก้าอี้ที่มีการจัดทำพิเศษขึ้นมาเพื่อ The Match โดยเฉพาะ ซึ่งเมื่อกี้จากการสอบถามพอดีบูธเขายังไม่เสร็จเขาบอกว่าเก้าอี้นี้เนี่ยคือเปิดขายนะครับ แต่ว่าบูธเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาเช็คราคากันให้คุณผู้ชมทุกท่านอีกทีหนึ่งแต่ว่ายืนยันนะครับว่าเก้าอี้นี้มีเปิดขายอยู่ตรงโซนนี้ครับ อันนี้ก็ถ้าใครอยากได้นะครับ เห็นแล้วสวยงามก็สามารถมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้ อันนี้ก็จะเป็นของmerchandise ของทาง The Match Bangkok Century Cup เองนะครับ ก็จะมีเสื้อที่มีโลโก้พร้อมกับสีทั้ง 3 สีนะครับ ขาว ดำ แล้วก็แดง ก็เป็นสีที่อยู่คู่กับทั้งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลวันนี้ก็สามารถมาเป็นเจ้าของได้เช่นเดียวกันครับ นี่คือราคานะครับสำหรับใครที่ต้องการเป็นเจ้าของมีเสื้อโปโลแล้วก็เสื้อที่ระลึกครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มารับบัตรซ้อมนะครับของ Advice ตอนนี้ก็ต่อแถวรอกันอยู่ เดี๋ยวเราจะไปถึงจุดที่เรียกได้ว่าจุดกึ่งกลางของการรายงานของเราในตอนนี้โดยพอดีนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือประตูทางเข้าหลัก ประตูทางเข้าหลักมาเมื่อคุณเข้ามาที่ในพื้นที่ของสนามราชมังคุณจะพบเจอกับอะไร คุณจะพบเจอกับ นี่เลยครับ เวทีหลัก ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเวทีของ The Match ที่จะเป็นเหมือนกับทางต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธโซนกิจกรรมต่างๆ ก่อนที่จะเข้าไปสู่สนามราชมัง นี่นะครับผมขออธิบายก่อนว่าพอคุณเข้ามาแล้วนะครับ คุณจะเห็นทางแยกสองทาง ก็ผมเชื่อว่าคุณเลือกตั้งแต่ก่อนมาแล้วนะครับ ว่าคุณจะเลือกเชียร์ทีมไหน ถ้าคุณจะไปซ้ายคุณก็ไปหาลิเวอร์พูลบูธกิจกรรมต่างๆ และ Official Merchandise ของสโมสร ถ้าคุณจะไปทางขวาเนี่ยจะเป็นของ Manchester United ซึ่งจะเป็นที่ที่เราเดินทางไปต่อครับ อันนี้ก็เป็นเวทีซึ่งผมคิดว่าวันนั้นก็น่าจะมีกิจกรรมต่างๆ เกิดขึ้นมากมายเหมือนกัน ตรงนี้เราก็อยู่หน้าบูธกิจกรรมนะครับ
ชอบแมนยูครับเชียร์แมนยูเป็นพิเศษเลยครับผมก็เรียกได้ว่า มีการแทงกันไปด้วยแล้วไม่ได้แต่ไม่ได้แทงพนันนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่เป็นการบอกกับท้ากับคุณเกมเขาไว้ว่าถ้าหากว่าแมนยูชนะลิเวอร์พูลแมนยูชนะเนี่ยคุณเกมต้องสัก แมนยูที่แขนแต่ถ้าลิเวอร์พูลชนะเนี่ยผมต้องสักลิเวอร์พูลที่แขนของผมนะครับมีการท้ากันไว้แล้วก็นัดนี้ก็ต้องเชียร์แมนยูเต็มที่ครับ
อ๋อ นะครับ
สุดริมทิ่มประตู
จะให้สมมติได้เจอนักเตะคนไหนอยากพูดคุยอะไรกับใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
จริงๆอยากเจอจาดอนซานโชครับผมเมื่อวานได้เจอกันแป๊บหนึ่งตอนจังหวะ ได้เซ็นเสื้อก็อยากจะบอกซานโชว่าคุณเองนะครับผมทำให้ผมมี มีคนพูดถึงเยอะมากเลยในประเทศไทยนะครับเจดอนซันโชเพราะว่าผมมั่นใจในตัวคุณมากและผมก็ยังมั่นใจในตัวคุณอยู่ครับว่าคุณยังสามารถทำให้ทีมแมนยูเป็นทีมลุ้นแชมป์ในพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวได้ครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
สักวันหนึ่ง
อุ้ย
ขอบคุณครับผม
โทษครับโทษครับ
ไม่เป็นไรครับนะ
เบลครับตอนนี้ผมไลฟ์อยู่ทางเพจ
สวัสดีครับผม
The Standard นะครับ
โอ้กราบสวัสดีชาว The Standard ทุกท่านด้วยครับผมเบลขอบสนามน้องเบลขอบสนามเองครับ
ครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับได้ข่าวว่าคุณมีมากกว่าแค่ความรู้สึกแล้วว่าถ้าผลการแข่งขันนี้จะมีต่อผลต่อตัวคุณไปถึงผิวหนังเลยทีเดียว
โอ้โห ใช่ครับผมก็เมื่อกี้ก็คือตอนที่วันงานแถลงข่าวก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่
ครับผม ครับ
ไปท้าทายตอนนั้นเนี่ยก็ยังคิดว่าพี่โดไม่นี่จะไปไหนฟอร์มก็ยังไม่ได้กระท่อนกระแท่นก็มั่นใจว่าอย่างน้อยๆเนี่ยแดงเดือดในประเทศแมนยูไม่น่าจะแพ้
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เลยท้าไปว่าถ้าหากว่าแมนยูแพ้เนี่ย เดี๋ยวผมสักลิเวอร์พูลไว้บนแขนซ้ายผมเลยแต่ถ้าแมนยูชนะเกมขอบสนามต้องสักแมนยูเช่นเดียวกัน
โอเค ครับ ครับซึ่งตอนนี้ก็คือเลือกลายเลือกอะไรกันไว้หมดแล้วถูกไหมฮะเลือกไว้หมด
ครับผม เลือกไว้หมดแล้วครับเป็นโลโก้ลิเวอร์พูลเรียบร้อยนะครับผมอยู่ทางแขนซ้ายถ้าลิเวอร์พูลชนะ
ครับ ครับ
ครับผม
ทายผลให้ผมหน่อยนิดนึง
โอ้โห ถ้าเอาความจริงๆจากฟอร์มจากที่ได้ไปตามมานี่ล่าสุดแม็กควายก็ยังกระท่อนกระแท่นเหม็นบอกเจ็บเนี่ย
ครับ
ผมเลยรู้สึกว่าอย่างน้อยๆแมนยูน่าจะโดนในบ้านหนึ่งโดนที่บ้านเรา 1-0
1-0นะโอเคอย่างน้อย
อย่างน้อย คิดว่ามีอย่างนี้แน่เลยเพราะว่า
โอเค มองกันตามภาพจริงที่เราเห็น
รู้สึก ใช่ครับ
ครับผมผมให้โปรโมทนิดนึง
ครับผม
เมื่อกี้ผมเห็นขอบสนามมีมาจัดบูธกิจกรรม
ใครเดินทางมาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับผมเรามีเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อขอบสนามนะครับใครเป็นแฟนๆขอบสนามนะครับสามารถไปอุดหนุนนะครับผมเสื้อขอบสนามได้ที่บูธขอบสนามนะครับอยู่ข้างๆ Main Stand นะครับผมแล้วก็อยู่ข้างๆบูธที่เป็นสื่อกีฬาด้วยกัน The Standard มีแล้วก็มีสยามกีฬาด้วยครับผม
สยามกีฬาครับผม โอเคขอบคุณเบลมากนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็
โอเค
หวังว่าจะได้เห็นโลโก้แมนยูบนโตของเกมนะครับ
ครับผม เอาอย่างนั้นพี่แมนยูทั้งใจครับ
ก็เป็นการที่เรียกได้ว่ามั่นใจมากๆนะครับว่าเบลค่อนข้างมั่นใจว่าแมนยูเนี่ยจะชนะเขาก็เลยพนันไว้เรื่องของ ใครแพ้สักนะครับแต่ว่า ก็พูดกันตามตรงว่าอย่างภาพของสโมสรที่เห็นนะครับเมื่อคืนแม็กควายก็มีรายงานว่าได้รับบาดเจ็บก็ต้องยอมรับว่าสภาพทีมค่อนข้างเป็นรองลิเวอร์พูลเหมือนกันแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะพูดนะครับว่า เลือกแมนยูเนี่ยได้เปรียบเพราะมาซ้อมก่อนอันนี้นะครับก็จะเป็นโซนของสมอลนะครับซึ่งเป็นคนผลิตผ้าพันคอของการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับอันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูผ้าพันคอกัน เนี่ยครับผ้าพันคอของ สมอลนะครับที่ผลิตให้กับ THE MATCH Bangkok Century ครับด้านหนึ่งจะเขียนว่า Manchester United ด้านหนึ่งจะเขียนว่า Liverpool ก็คือ LFC เรียกได้ว่าผืนเดียวก็ได้ทั้งสองสโมสรเลยครับ นี่ก็สามารถมา ซื้อกันได้ที่นี่นะครับเป็นผ้าพันคอของ THE MATCH Bangkok Century Cup เลย
ตอนนี้เราอยู่ฝั่งของใครครับ
ตอนนี้เราข้ามมาแล้วนะครับเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งลิเวอร์พูลตอนนี้เรามาอยู่ที่ฝั่งของ Manchester United แล้วครับแต่ว่า Manchester United เองก็ยังมีบูธกิจกรรมที่ค่อนข้างหลากหลายครับมี merchandise ของทาง Warwick นะครับก็ เป็นเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยถ้าใครมีความชื่นชอบสนับสนุนฟุตบอลทีมชาติไทยก็สามารถมาซื้อกันได้ที่นี่ก็มีการลดราคาพิเศษเพื่อกิจกรรมครั้งนี้เช่นเดียวกันครับ ก็มีสปอนเซอร์ต่างๆนะครับที่จัดแบ่งมาในส่วนนี้ ก็จะมีกิจกรรมให้เล่นค่อนข้างหลากหลายเหมือนกัน นี่มีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ครับนี่ก็พอเรามองไปตรงกลางก็จะเห็นแล้วว่าตอนนี้คุณมาอยู่ที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะที่มาถึงภายในงาน The Match Bangkok Century Cup
ครับ
ยังไม่มีอุปกรณ์ในการเชียร์นะครับการแสดงความเป็นตัวตนว่าคุณเนี่ย
อยู่ที่โลโก้ของสโมสรขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งตั้งอยู่เพียง
รักทีมไหนชอบทีมไหน
ไม่กี่เมตรเท่านั้นจาก Manchester United Official Merchandise ครับ
ลองเข้ามาดูได้ครับสำหรับสินค้าลิขสิทธิ์แท้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะแล้วก็เราจะกลับมา
นี่นะครับ Manchester United ก็มีความพิเศษตรงที่ว่าเพิ่งเปิดตัวเสื้อเหย้าใหม่ไปไม่นานนี้
ในรอบ ประชาสัมพันธ์รอบต่อไปนะครับระหว่างนี้ก็ อยากให้เด็กของทุกคนครับเข้ามาหาซื้อสินค้าคุณภาพและก็ราคาพิเศษกันอย่างมีความสุขนะครับผมขอบพระคุณมากครับ
อันนี้เราก็จะมาได้เห็นกันเลยว่าเสื้อใหม่เนี่ยขายกันยังไงบ้างนะครับ นะครับเสื้อเหย้าตัวใหม่นะครับซึ่งมีความย้อนยุคในตัวพอสมควรเหมือนกัน สิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับนอกจากเสื้อเหย้าตัวใหม่แล้วเนี่ยคือ เสื้อที่ติด รูปแบบของสนามราชมังคลาอยู่ในเสื้อด้วยก็คือเสื้อที่มีสีดำสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับก็คือจะมีราชมังอยู่ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเขียนว่า Man United Tour Bangkok ครับอันนี้เนี่ยผมคิดว่าสวยมากเลยผมชอบส่วนตัวผมชอบตัวนี้มากตั้งแต่เห็นในรูปแล้ววันนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้ซื้อกลับไปเช่นเดียวกันผมชอบตัวนี้มากเป็นพิเศษ อันนี้ก็แล้วก็มีการปริ้น สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของการมาแข่งขันที่นี่ลงไปในทั้งเสื้อผ้าพันคอถุงต่างๆสาย แขวนคออะไรครับ สายสำหรับป้ายแขวนคอก็มีครับ นี่ก็เป็นราคาพิเศษนะครับที่จัดขึ้นในครั้งนี้เสื้อตัวนี้แหละครับที่ผมบอกผมชอบมากเลย สวยมาก ครับก็เท่าที่เห็นนะครับผมก็ต้องบอกตามที่เห็นจากสถานที่นี้ว่าฝั่งของ Manchester United เนี่ยอาจจะมี merchandise ที่ไม่หลากหลายเท่า Liverpool แต่ก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็มีการ สกรีนเบอร์เสื้อในจุดนี้เช่นเดียวกันครับ สกรีนกันให้เห็นตรงนี้เลยแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าแม้ว่าข่าวจะยังมีความคลุมเครือไม่แน่นอน แต่เบอร์ที่ทุกคนชื่อที่ทุกคนเลือกที่จะใส่บนเสื้อส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเบอร์และชื่อของคริสเตียโนโรนัลโดครับก็หลายๆคนก็ยังมีความศรัทธานะครับว่าเขาจะอยู่กับสโมสรต่อไปหลังจากที่พูดกันตามตรงถ้าเราพูดกันตามรายงานที่ออกมาจริงๆเนี่ยโรนัลโดก็แค่บอกว่ามีปัญหาครอบครัวเลยขอใช้เวลาส่วนตัวซึ่งถ้าเป็นไปในลักษณะนั้นจริงหลังจากนี้เขาก็มีโอกาสที่ยังกลับมาอยู่กับทีมได้ครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่จุดสิ้นสุดของโซนกิจกรรมนะครับตรงไปต่อเนี่ยจะเหลือแค่โซนอาหารนิดหน่อยละ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องห้ามต่างๆนะครับในวันจริง นี่ครับห้ามสิ่งของต่อไปนี้เข้าภายในสนามนะครับ กล้องถ่ายภาพขนาดใหญ่อาหารทุกชนิดแก้วน้ำกระป๋องแท่นไฟไม่เกิน30เซนติเมตรอุปกรณ์เชียร์คอมพิวเตอร์ พลุ flare ต่างๆแก๊สกระป๋องนี่ห้ามนะครับ ป้ายธงขนาดห้ามเกิน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
เนี่ยนะครับ 80 คูณ120เซนติเมตร
สาวก
ร่มขนาดใหญ่เลเซอร์โดรนสัตว์เลี้ยง
ในวันนี้นะครับ
อาวุธต่างๆ บุหรี่และก็บุหรี่ไฟฟ้านะครับ
เพื่อนๆครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะจัดแถวให้เพื่อนๆนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันซ้อมวันแรกนะครับ
ก็ สารเสพติดก็ด้วยนะครับรวมถึง มีรูปกัญชาอยู่ในนั้นด้วยก็คือห้ามเหมือนกันนะครับห้ามนำเข้าไปในสนาม ตรงนี้เป็นโซนที่ จะมีการขายอาหารเล็กน้อยก่อนที่เราจะเข้าโค้งเข้าไปสู่ประตูทางเข้า วันนี้นะครับสำหรับการซ้อมเนี่ยจะเริ่มต้นประมาณบ่าย 3พอดี
บัตร VIP Box นะครับนับ 5 ช่องเลยนะครับ
เนี่ยครับก็เป็นโซน สุดท้ายที่แฟนบอลจะมาต่อแถวกันเข้าสู่ราชมังเพื่อไปเตรียมดูการฝึกซ้อม Official Training นะครับ
เพื่อนๆเข้าแถวให้ถูกนะ ครับ นับจากขวามือของเพื่อนๆมา5ช่องจะเป็นบัตร e-ticket และก็ e-ticket VIP Box โดยจะมีเจ้าหน้าที่จากไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ประจำ5 ช่องของเพื่อนๆนะครับเพื่อจะสแกน
นะครับราชมังที่มีการปรับปรุงใหม่นะครับอยู่ด้านหลัง ของอยู่ด้านหน้าของเรานี้แล้วครับ
QR code นะครับมดครับมดไทยทิคเก็ตขอเจ้าหน้าที่ประจำเลยครับ1 ถึง 5เลยครับ
นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูตรงจุด
ช่องต่อไปนะครับ6 ถึง 10ช่องที่6 ถึง 10นะครับ จะเป็นบัตร
เดี๋ยวก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่
ที่ซื้อจริงจากไทยทิคเก็ตในราคา 20,000 22,000และ 25,000จะอยู่ในช่องของ
สแกนครั้งสุดท้ายตรวจบัตรต่างๆก่อนที่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมเองก็น่าจะต้องขอตัวเข้าไป standby ข้างในละ เพราะว่าหลังจากนี้ทุกอย่างก็น่าจะเริ่มต้นรันไปตามโปรแกรมของฝ่ายจัดการแข่งขันสำหรับ
6 ถึง 10 นะครับ
Official Training ของทั้งสองสโมสร
ส่วน 11 ถึง 15จะเป็นสติกเกอร์สีแดง ที่เป็นผู้โชคดีจากทาง
ประตูเปิดกี่โมงครับวันนี้
ประตูเปิดบ่าย
สปอนเซอร์
3ครับวันนี้
ที่มี อุปการะคุณในกิจกรรม THE MATCH 2022 ในครั้งนี้ครับ ไทยทิคเก็ตทางขวาเลยครับไทยทิคเก็ตจะใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับจะสแกน QR code กับเพื่อนๆที่มีบัตร e-ticket นะครับ ของคลับ e-ticket ของ
สวัสดีครับ
Box VIP
ขออนุญาตพูดคุยนิดนึงได้ไหมครับ
และ e-ticket ของลูกค้าทั่วไปที่เราซื้อมาจาก
มาจากเพจ The Standard ครับ ครับวันนี้คือมาชมการฝึกซ้อมใช่ไหมครับ
แฟร์ผ่านไทยทิคเก็
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ตเมเจอร์
รอดูใครเป็นพิเศษไหมครับ
นะครับ
อ๋อก็จริงๆก็เชียร์ทุกคนอะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพิเศษก็เสียดายวันนี้โรนัลโดไม่มา
6 ถึง 10 เป็นบัตรที่เป็นบัตรอ่อนครับ 2,000 ก็ 25,000 22,000 และ
ค่ะก็มาดูบรูโน่อะค่ะ
20,000 อยู่ในช่อง 6ถึง
อ๋อมาดูบรูโน่
ค่ะ
10 ครับ
ตั้งแต่สโมสรเดินทางมาถึงได้ไปรอที่โรงแรมหรือได้ไปรอที่ไหนบ้างไหมครับวันนี้
สติ๊กเกอร์แดงนะครับที่ได้จากสปอนเซอร์ ในบูธ
อ๋อ ที่สนามบินไม่ได้ไปที่โรงแรมก็พอดีไม่ได้อยู่ข้างในอะค่ะอยู่ข้างนอก
จะเป็นช่องที่ 11 ถึง
อ๋อครับผม
เฉยๆค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นนักเตะเลยเหมือนกัน
15 นะครับ
<laughs> ใช่
อ๋อก็คือมาเห็นครั้งแรกที่นี่เลย
เราจะเปิดประตูใน
ใช่ค่ะ
โอเค
เวลา 15 นาฬิกาตรงนะครับ
ได้ คิดว่าพรุ่งนี้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงบ้างครับ
ฉะนั้นเพื่อนๆให้เข้าช่องให้ถึงนะครับจะมีเจ้า
อ๋อก็เสมอละกันค่ะ
ขอเสมอแล้วกันนะ
หน้าที่ของเรา
<laughs> ค่ะ
ครับ โอเคได้
ดำเนินการ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
อยู่จะช่วยแบ่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
งช่อง
ครับ
สำหรับผู้ที่ไม่ทราบว่าจะเข้าช่องไหนนะครับ
นี่เป็นการต่อแถวเพื่อจะเข้าสู่สนามนะครับ เพื่อไปทำการฝึกซ้อม เมื่อกี้เรามีโอกาสได้คุยกับแฟนของลิเวอร์พูลเอ้ยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปละเดี๋ยวเราขออนุญาตคุยกับแฟนลิเวอร์พูลบ้างดีกว่า สวัสดีครับโทษนะครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีมาจากเพจ The Standard กำลังรายงานสดทางเพจอยู่
ค่ะ
ขออนุญาตพูดคุยแป๊บหนึ่งได้ไหมครับครับ
ได้ค่ะได้
อันนี้วันนี้ก็คือมาดูการฝึกซ้อมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ตั้งใจมาดูใครเป็นพิเศษไหมครับ
เตียโก้ค่ะ
เตียโก้เลยโอ้
ใช่ค่ะ
ครับก่อนหน้านี้ตั้งแต่ทีมเดินทางมาถึงได้มีโอกาสไปรอตามโซนต่างๆไหมครับหรือว่าได้มี
ยังค่ะเพิ่งมาวันนี้วันแรกเลยค่ะ
วันนี้วันแรกเลยใช่ไหมฮะอ๋อโอเคชื่นชอบลิเวอร์พูลเพราะอะไรครับ
ใช่ แรกๆเลย แรกๆเลยก็คือ ชอบพอนักเตะคนคนหนึง
ครับ
ค่ะก็เจอก็ดูไม่เป็นหรอกแต่ก็เอาดูไปดูมาก็เลยชอบเพราะว่า
อ่าครับผม
มันมากกว่าแฟนบอลอ่ะมันคือครอบครัวค่ะ
อ่า มันคือครอบครัว
ใช่แล้ว
อืม
ปฏิกิริยานักเตะกับแฟนบอลอ่ะมันน่ารักอบอุ่นยังไงไม่รู้
อืมครับ
บอกไม่ถูกใช่
ซึ่งตั้งแต่มาถึงผมก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะเขาเป็นกันเองมากๆครับอืมพรุ่งนี้คาดว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงบ้างครับ
จริง ใช่ใช่ใช่ <laughs> เอาสัก ลิเวอร์พูลชนะแล้วกัน
ลิเวอร์พูลชนะแล้วกันเท่าไหร่ก็แล้วแต่
เออ เออประมาณนั้นแหละ <laughs> ชนะก็พอขอบคุณค่ะ
ประมาณนั้นขอแค่ชนะก็พอ ได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ อืม ตรงนี้ ตอนนี้ด้านหน้านะครับก่อนหน้านี้ที่เราได้มีโอกาสคุยเนี่ยเขาบอกเขามารอตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงแม้ว่าประตูจะเปิดบ่ายสาม เดี๋ยวลองเข้าไปคุยกับพวกเขาดู สวัสดีครับ โอ้เอื้อมไม่ถึงผมฝากหน่อยได้ไหม ฝากไมค์หน่อยได้ไหมครับโอเคถามสัมภาษณ์นิดนึง
ครับ
มาร้องในกี่โมงครับ
วันนี้มา กี่โมงอ่ะ วันนี้มาถึงบ่ายโมงครับ
บ่ายโมงใช่ไหมครับ
ใช่บ่ายโมงประตูเปิดบ่ายสาม
ตั้งแต่แมนยูมาถึงอะครับได้มีโอกาสไปรอที่ไหนบ้างแล้วครับ
ครับ ไปรอรับที่ดอนเมืองครับแล้วก็พอนักเตะขึ้นรถปุ๊บผมก็รีบตามไปที่แอทที่นี่ครับ
อืม
ที่โรงแรมที่พักที่นักเตะพักครับแล้วก็
ครับ ได้
ค้างอยู่ที่นู่นด้วยเลยนะครับแล้วก็มารอ
ครับได้มีโอกาสพบเจอใครแล้วบ้างครับตอนนี้นักเตะ
จริงๆก็เจอทั้งทีมเลยเพราะว่าไปรออยู่ที่ล็อบบี้
อ๋อครับผม
นะครับแล้วก็ตัวนักเตะแมนยูครับก็เขาค่อนข้าง nice มากครับแล้วเขาก็เดินแจกลายเซ็นกับแฟนเซลฟี่กับแฟนถือว่า service แฟนดีมากเลยครับ
ครับผม
ครับผม
บุคคลนี้เป็นบุคคลพิเศษนะครับเพราะว่าถ้าใครได้ตามรายงานของ
<laughs>
The Standard ทางเพจนะครับก็จะเห็นว่ามีภาพของบุคคลนี้นะครับถือตุ๊กตาฟอนโกะอยู่ถึง2ตัวรอที่สนามบิน
อายมาก ครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วได้ลายเซ็นไหมครับ
ได้ครับได้
<laughs> ได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้ครับก็สมใจ
ได้ลายเซ็นของใครไปบ้างครับ
จริงๆผมถือไปสองตัว
ครับผม
DKR กับแรดฟอร์ด
ครับผม
ของ DKR ผมได้ของเจ้าตัวแต่ของแรดฟอร์ดนี่ยากจริงๆนะครับไม่ได้แต่ว่าได้คนอื่นมาแทนไบอันล็อบสันวันบิสก้าวิกเตอร์ลินเดเลิฟอะไรพวกเนี้ยครับเขาก็ใจดีเซ็นให้
อ่า อืม ครับ
ครับถือว่า mission complete เพราะ DKR เซ็นให้ละ
mission complete นะ
ใช่ครับ
วันนี้ mission ใหม่ของเราในการไปเห็นเขาซ้อมจริงๆเราอยากเห็นฟอร์มใครเราอยากเห็นอะไรเป็นพิเศษไหมครับในวันนี้
ก็ จริงๆถ้าของแมนยูก็คงอยากเห็นทุกคนนะอยากเห็นทุกคนอยากเห็นแม็กควาย <laughs> ว่ากัปตันของเราที่แบบจะดีขึ้นไหมหรือยังไงขึ้นไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม รอลุ้นเรื่องของอาการบาดเจ็บใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ ทายสกอร์ให้ผมหน่อยพรุ่งนี้
โอ้โหพรุ่งนี้อะครับ จริงๆก็เจียมเจียมไว้เหมือนกัน <laughs> ว่าเราน่าจะแพ้ นะครับก็ถ้าแพ้ก็ขอแค่1-0ก็พอ
โอเค แพ้ก็ 1-0ก็พอนะโอเคได้ขอบคุณมากครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
แฟนแมนยูช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ <laughs> ขอบคุณมากครับ ไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปด้านในแต่ว่าหลังจากนี้เราน่าจะถ่ายไม่ได้แล้วเพราะว่าจะเป็นจุดสแกนอาวุธแล้วเราจะไม่สามารถไปถ่ายทำตรงนั้นได้ก็ให้ผู้ชมคนทุกคนนะครับชมบรรยากาศ ตั้งแต่เข้ามาจากหน้าประตูสนามจนมาถึงจุดตรวจตรงนี้
อีกครั้งนะครับเพื่อนๆที่มา
ก็บ่าย 3นะครับประตูเปิดแล้วเดี๋ยวเราพบกันเดี๋ยวผมจะพยายามรายงานบรรยากาศให้ได้มากที่สุดในการฝึกซ้อม Official Training ของทั้งสองสโมสรในวันนี้
ในแถวเรียบร้อยแล้วนะครับ จากขวามือของเพื่อนๆนะครับ จะนับมา5 แถว จะเป็นบัตร e-ticket ของคลับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามในวันนี้เดี๋ยวพบกันใน The Standard ครับสวัสดีครับ
e-ticket ของ VIP Box สีทอง และเป็น e-ticket ของลูกค้าทั่วไปที่จอง